ฝ่าวิกฤตตี 10 ปั้นดาราประดับ เปิดชีวิตวิทวัจน์ สุนทรวิเนตร์ พร้อมเผยสาเหตุคิดลาออกวงการ อีกหนึ่งพิธีกรแถวหน้าของเมืองไทย วิทวัจน์ สุนทรวิเนตร์ ที่ล่าสุดได้มาย้อนเล่าจุดเริ่มต้น กว่าจะเป็นรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ชื่อดังอย่างตี10 ที่ปั้นดารามาประดับวงการบันเทิงมาแล้วนับไม่ถ้วน หลังจากรายการที่ช่อง 9 มาเป็นอะไรต่อ วิทวัจน์ตอบว่า 4 ทุ่มสแควร์ คุณอาถือว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการทอล์กโชว์ เรตติ้งดีมาก 4 ทุ่มสแควร์ยืนระยะมากี่ปี วิทวัจน์ตอบว่า 7 ปี 7 เดือน ตอนนั้นพิธีกรมีตุ๊กดวงตากับเดอะดอกสะเดา ทิ้งระยะนานไหมกว่าจะเกิดรายการใหม่อีกหนึ่งรายการที่โด่งดังมากๆเช่นกัน หลังจากเลิก 4 ทุ่มสแควร์กลับไปพักยาวเลย หอบลูกกับเมียไปออสเตรเลีย ตั้งใจจะไปอยู่ระยะยาวๆสักระยะหนึ่ง และรายการที่ได้มาชื่อรายการตี10 วิทวัจน์ตอบว่า ใช่ ก็นี่แหละตี10 กว่าจะได้เรียวทีวีมาใช้เวลาทั้งหมด วิทวัจน์ตอบว่า 7 เดือน ก็รอไม่งั้นไม่ขึ้นรายการ สุดท้ายก็มีช่วงดันดารามาเพิ่ม ที่ทำให้คนรู้สึกว่าช่วงนี้แหละ ที่ทำให้คนรอดูความสามารถจากคนทางบ้าน ต้องยอมรับว่าดันดาราปั้นคนมาประดับคนบันเทิงเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็มีเป๊กด้วย แล้ว commentator ภาพจำเลย อาโนต ครูอ้วน อาจารย์เชน จุดเริ่มต้นดันดารามายังไง วิทวัจน์ตอบว่า ตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าบ้านเรารายการที่เรียกว่าคนทางบ้านมาแข่งขันความสามารถกันมันไม่มีเลย เราเชิญคนทางบ้านมาแสดงในรายการดีกว่า มีแต่คนสมัครเข้ามาร้องเพลง ตอนนั้นเราต้องการอื่นๆใดๆแปลกๆ จะทำต่อดีไหมเนี่ย เคยคิดจะวางมือบ้างไหม วิทวัจน์ตอบว่า เคย ทำไมจะไม่เคย เคยแทบทุกวัน โดยเฉพาะหลังๆอายุปูนนี้ มีความรู้สึกว่าหมดภูมิแล้ว หมดไอเดียแล้ว มันอาจจะหมดยุคของเราแล้วคิดทุกวัน